นะครับทำลายสถิติของรายรับที่เราได้ถือเป็นสถิติในการภาคภูมิใจ ดังนั้นในเบื้องต้นในก่อนที่จะถึงเวลาในการได้เมตตากล่าวสัมโมทนียถาสรุปประมวลองค์คาพยพแห่งความขอบคุณอนุโมทนาบุญในช่วงตอนเวียนเทียน ก็จะขอถือโอกาสในการขอบคุณอนุโมทนาบุญกับบรรดาคณะกรรมการแผนกต่างๆ นะครับที่ได้ชื่อว่าเป็นโครงสร้าง เป็นโครงสร้างทำให้บรรยากาศของพิธีการ และกิจกรรมต่างๆนะครับขับเคลื่อนมาด้วยดี จากคณะกรรมการแผนกต่างๆจึงขออนุญาตได้เรียนประชาสัมพันธ์พี่น้องก็ทำบุญตามรายการต่างๆนะครับเร่งเรากระตือรือร้น
ซื้ออย่างนั่น
ก้าวโลกนะครับวันนี้เชื่อแน่ว่าพี่น้องลูกหลานหลวงพ่อพระใส จะหลั่งไหล กันมานะครับสายทานแห่งแรงศรัทธาและศรัทธาจะมีใครบังคับก็หาไม่หลั่งมาเองเหมือนน้ำฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดินดังนั้นคณะเราจึงจะร่วมกัน อาสร้างสถิติของวันสุดท้ายให้พื้นอนุพื้นที่ของวัดโพธิ์ชัยที่มีบริเวณกว้างขวางให้คับแคบเห็นเป็นอายมทันตาสร้างประวัติศาสตร์แห่งความภาคภูมิใจร่วมกันในวันนี้ โดยมีทางวัดโพธิ์ชัยเป็นเจ้าภาพและได้รับเมตตาจากทางฝ่ายคณะสงฆ์อันมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณวัดอมงคลรังสี และพระสังฆาธิการเถรานุเถระโดยมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชรัตนาลงกรณ์เจ้าคณะจังหวัด Nong Khai ผู้ช่วยเจ้าวัดโพธิ์ชัยผู้รองอธิการบดีมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขต Nong Khai พร้อมด้วยพระเถระพระสังฆาธิการทั้งใน เขตปกครองทั้งในนามของลูกหลานหลวงพ่อพระใส ทั้งในนามของพระสงฆ์ผู้